สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิมพ์ ชาแนล นะคะ วันนี้เพื่อนพิมพ์ทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะคะ เนื่องจากว่ามีทุเรียนตามฤดูกาลที่แช่ฟรีซเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้ววันนี้ดูเนื้อทุเรียนจะเป็นริมๆนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทอง เนื้อแน่นแน่นปึกเลยนะคะ สังเกตว่าเนื้อทุเรียนที่แช่ฟรีซไว้ เวลาเรานำมาทำเป็นน้ำกะทินะคะ เราไม่ต้องรอให้ทุเรียนละลายเนาะ ไม่ต้องให้น้ำแข็งละลาย ก็นำมาต้มโดยที่ว่าเติมน้ำธรรมดาไปนิดหนึ่งนะ แล้วก็ไฟอ่อนๆ เพื่อให้ทุเรียนที่เป็นน้ำแข็งค่อยๆละลาย ค่อยๆละลายนะคะ แล้วพอละลายเสร็จนี่ค่ะ เนื้อก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่เราก็ค่อยเติมกะทิลงไปนะคะเพื่อนๆ ละลายละลายเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้เนาะ แล้วก็เติมกะทิ เติมกะทิ กะทิไม่ต้องให้เดือดนะคะ ไม่ต้องให้เดือด เนี่ยค่ะ อ่า น้ำกะทิเริ่ม อ่า พอเริ่มละลายแบบนี้ เราก็เติมกะทิเสร็จนะคะ คนเนื้อทุเรียนให้พอร่วนๆสักนิดก็เติมน้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปสักนิดหนึ่งนะคะ พอไม่ให้หวานมากนี่เพื่อนๆเห็นไหมเนื้อเนื้อทุเรียนนะคะ สีเหลืองทองเลยค่ะ เนี่ยเนื้อจะข้นประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลารอ เมื่อไหร่จะละลายเนาะน้ำแข็งเนาะอืมนี่ไงเพื่อนๆก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ว่าเราจะเอากะทิ เอ่อ เอาทุเรียนที่อยู่ในช่องฟรีซมาทำน้ำกะทิ โดยวิธีไหนที่ไม่ต้องเสียเวลาให้น้ำแข็งละลายแล้วค่อยมาทำเนาะ อันนี้แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วเพื่อนๆ อันนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะนี่หอมหอมมากๆเลย <laughs> ตอนนี้มีน้องๆข้างบ้านนั่งรอทานอยู่นะคะ ส่วนข้าวเหนียวเราไม่ได้ทำเองนะจ๊ะ ข้าวเหนียวมูนเราไปซื้อมา เก้าสิบบาท นี่ โอ้ ดูเนื้อสิคะเนี่ย ให้ดูอีกรอบนึง น่าทานมาก ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ ถ้าไฟแบบแรงเกินไปกะทิก็จะแตกมันเนาะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ น่าทานไหมคะ ดูดูเขาเดือดนิดๆเห็นไหมคะ ปุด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  <laughs> ปุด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  อ่า แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ดูเนื้อทุเรียนสิคะ อ่า เดี๋ยวข้าวเหนียวมาแล้วเราเตรียมตัวไปทานกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับทุกการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ